สี่โมงแลงเราได้เวลาออกเดินทางไปบงผักกับไปหาพ่อไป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 เอา ไปทางพี่หนู สี่โมงแลงแล้วไปเร็วปุ๊บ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 เอาวิ่ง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 เอาไปทางลาดบอกไปนะแม่บอกมานะแม่ มาแม่ไปทางพี่บอกลาไปทางพุ่นเด้อสัน รู้มากซะแล้วลูกข่อย ลูกข่อยมารู้มากซะแล้วใหญ่ มาแม่ละมานะแม่ละเอาออกไปได้ มา มาอีแม่โอ้กูไปหนีป่าคนเด้อมึงลีลาเขาเด้อ แม่มาทางหนึ่งมึงก็เรียนไปทางหนึ่งเนาะหำมาทางพี่หนู แม่เยอะพี่ นี่เดี๋ยวต้นหมอนตะกี้ที่ข่อยมาเกี่ยวบ้านบักจวบไหมนี่ มาแม่ละที่ใส่ให้ออกได้ไป โชคดี มาเร็วบักหลาที่ใส่เนี่ย ลีลา เร็ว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 เออเจ๊เจ๊เจ๊มาเร็วเร็วมา ไปหาพ่อเร็วพ่อบงผักกันเร็ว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  โอ้เร็วเร็วเสียงเสียงเสียงเอาเสียงแม่เร็วมาเร็วเสียงแม่เร็วเร็วหาม อ่ะ ยาไปบ้านแล้วบัดนี้ มาแลนแซงแม่เร็วๆ เมื่อกี้ข่อยอาบน้ำสางไงแต่กี้ออกมาอยู่บ้านใหม่ๆบ่มีน้ำ บ่มีบ่มีน้ำบ่มีไฟฟ้าไต่ไต่เทียนเอาแล้วก็อาบน้ำสางนี่แหละ เมื่อกี้แต่งของมาเนี่ย มาหนู เร็วๆ โอ้ยคุณนายคนนั้นลีลาเด้ มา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 นี่เบิดแล้ว ไปบงพักหยัง ฮะ บงพักหยังลูกน้อง นี่อันใดแปลงใด มันมีให้บงอยู่บ่ บูมสิมาบงผักกาดอันนี้ยายผักกาดดอกเนี่ยมันกินแซ่บเนี่ยนี่นี่ ผักกาดดอกกินแซ่บนี่ยาย กินสดเอ่อกินสดก็ตำบักหุ่งอ่าแล้วก็ ลวกกินกับป่นกับแจ่วเนี่ยมันแซ่บเบิ่งยายผักผักบุ้งข่อย ผักบุ้งแก้วรุ่นไอ้ผักบุ้งแก้วหยังบุแก้วก้านใหญ่หยังบุ รุ่นแตกกอพะนะนี่ ห้าสิบเก้าบาทซื้อหนึ่งแถมหนึ่งยายถุงละสี่สิบกรัม อยู่ในตะกร้าของอะไรในทุกเขตอะจัดส่งฟรีมีเก็บปลายทางสิมาบงเอาหน่อยหน่อยนี่เห็นปะ นี่ อันนี้ก็กะหล่ำ กะหล่ำเขาพ่อนั่นน่ะแข็งใหญ่ก็นี่ก่อ
ปรุงแล้วบ่
มันน้อยอยู่ก่อแข็งใหญ่ก่อน <laughs> มาเล็บเอานี่นะกะหล่ำดอกตัวน้อยของยานี่ มันบงไว้ใส่นี่ได้เสนี่แหละ ได้เสนี่แหละยายนี่โชคดีเอ้เอาอยู่ข้างไหหน้าไปทางใดอีกบอกอันนี้แม่ ขาบักหลายอยู่ใส่ไปอยู่ยังสางมาแม่ตกสางตายเลยลูกมา หาแม่ อืม พอมึงหดอันนั้นไปหดอันบักแตงโมเข้าไป <laughs> หลุมนี่รวมมิตรยายที่ข่อยปลูกมื้อเช้าเออแตงโม แตงโมถั่วฝักยาวแล้วก็แตงแตงไทยเออนี่หลุมบุฟเฟ่ต์ บ่หยังมาห้องพื้นห้องหยังแล้ววะปุ๋ยห้องพื้นยาเบิดแล้วบ่ ข่อยพาไปหดน้ำ น้ำในกะละมังเบิดไปเอาแผงโซลาร์เซลล์สูบมาน่ะล่ะยายที่ข่อยแบบลงคลิปไปโอ้ ยังอยู่บ่หดหลายดอกหลาย บ่หดหลายดอกหลาย อืม ที่ก็วนเวียนอยู่กับสวนผักอะแล้วหน้าแล้วก็ได้ น้ำโซลาร์เซลล์เอามาจากสาข้างบ้านน่ะสาเขียวๆอะไรยายโอ้ย คิดฮอดสมัยเก่า พูดน่ะพูดล่ะพูดล่ะอุ้ย คักอยู่ กินยอดผักหอมอีกแล้วเอ้า กินให้มันแก้ขี้มูกหลายลูกกินเลย มันหากินแต่ยอดผักเทียมหญ้าเนี่ย โหมันเปียกนะยาย รุ่นเบิ่งซอยข่อยได้ที่เกิดบ่ ข่อยซื้อมาจากเมล็ดพันธุ์ผัก แบบแบ่งขายนะยายแบบสำหรับอันพื้นที่พื้นที่น้อยๆนะยาย ไปซื้อแบบกระจอกกระแจกมา ยาว่ามันอาจจะติดเคี้ยวอยู่ยายแต่ว่าหน่วยมันติดยากก็สิบ่ได้กินดอกแตงโมพะนะ เขาก็อยากนะยายเนี่ยเขาอยากเขาอยากแตงโม แตงโมแตงไทยบักอึเป็นสั่นแม่ยายเนี่ยข่อยมักไหม อืมเนี่ยข่อยมักมันปลูกยากปะนี่ ฮะ แล้วแล้วลงปลาผักเทียมยายแล้วมึงอ่ะ ขาประจำเลย ผักเทียมมันแซ่บบ่หนูแม่เอาบัวไปเหมือนเก่ากัน บัวนี่เท่าไหร่บ่ เก้าสิบอันนี้น้อยเก้าสิบอันใหญ่อันละร้อยเด้ ว่าราคาบ่ต่างหลายยาว่าซุมน่ะอันใหญ่เขาบ่ค่อยซื้อกันดอกมันหนักเถอะนะ เขาซื้อแต่น้อยบู๊ผักสลัดยากำลังงามเดี๋ยวมันห่อก่อนยาย นี่ ของย่าหมดเลยนี่ ของบูมไม่แค่นั้นยาปลูกไปหนาเลยนี่ก็ของยาผักเทียม สลัดผักหอมโอ้ยหอดผักซีจีนตัวนี้ อันนี้เบี้ยบักเขียนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคอยปลูกสู้เจ้าเบิง เบี้ยบักเขียยายบักเขียใหญ่ หน่วยใหญ่ก็กำปั้นอีกยาย เดี๋ยวมันใหญ่ก่อนเขาเสียบุมบงไปปลูกคือกันแหละ เพราะบักนั้นม้วนหลายม้วนก็บ้านก็เมี่ยงเขา แต่สิประมาณนี้แหละชีวิตข่อยแต่ละมือแต่ละเวียนวนเวียนอยู่ ตื่นเช้ามาก็ถ่ายคลิปบูมก็มาหดผัก ยังโอ้ยฮาวฮาวฮาว บักตัวหลูเดี๋ยวไปลงคลิปสั่นก็ยายคลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละสำหรับการ มาหนานผักของเฮายาย